ตัวนี้ส่งไปหนองจอกนะครับ นะฮะขอแสดงความดีใจด้วยครับ คุณสบายขึ้นแล้วนะฮะ คุณสบายขึ้นแล้วไม่ปวดแขนแล้วนะครับขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับ ขอให้ค้าขายร่ำรวย นะเป็นกำลังใจให้นะครับ4ใบมีดครับตัวนี้ไปถึงก็หาที่มัดอย่างเดียวไม่ต้องไปแกะอะไรออกนะ ไม่ต้องไปแกะอะไรออก ผมเน้นแล้วก็ย้ำว่าไม่ต้องไปแกะเชือกอะไรออก ไม่ต้องไปแกะหนังยางอะไรออก มีหน้าที่มัดหนังยางอย่างเดียวนะ มีหน้าที่ปอกอย่างเดียวครับ นะฮะ หมุนหมุนยัดเข้าไปครับ ดูจังหวะนะฮะ ตั้งประมาณนี้ฮะ85 องศาได้ฉากก็ได้ครับ แล้วแต่นะฮะมันดึงง่ายๆสบายๆนะครับ เท้าเหยียบไม้ไว้นะฮะเหยียบไม่ให้มันฐานมันแน่นๆนะฮะ เนี่ยดูผิวอ้อยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับผม สนใจโทรมานะครับ